ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับเขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนมากๆทั้งเรื่องของเว็บการพนันออนไลน์รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ระบาดมากในช่วงนี้นะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีเขากำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะให้ร่วมกันปราบปรามมิจฉาชีพและก็อาชญากรรมออนไลน์เหล่านี้อย่างจริงจังแล้วก็เด็ดขาดที่สุดนะครับซึ่งทางตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศเองเขาก็มีการทำงานกันอย่างต่อเนื่องเลยพี่พี
ครับ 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 ถูกต้องครับผม
ล่าสุดเขาไปบุกจับฐานปฏิบัติการของเว็บไซต์พนันออนไลน์ขนาดใหญ่ที่อยู่ที่นนทบุรีซึ่งในนี้มีเว็บไซต์ในเครือข่ายถึง4เว็บเลยนะแล้ว
และประเด็น4เว็บเนี่ยผู้ใช้บริการเท่าไหร่รู้ไหมฮะ4 เว็บ
เท่าไหร่ครับ
200,000 คน
นอกจากจับกลุ่มนี้แล้วนะเขาขยายผลไปเชื่อมโยงกับพื้นที่อื่นๆที่มีการทำแบบเดียวกันนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการประสานงานกับหน่วยงานต่างประเทศเพื่อให้ปิดเว็บไซต์เหล่านี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเขาก็มีการประสานความร่วมมือกับทางการของกัมพูชานะครับในการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเหมือนกันนำตัวผู้กระทำผิดเนี่ยมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยแล้วนะครับนำการขยายผลประสานงานแก้ไขปัญหาการปราบปรามเนี่ยข้ามเขตแดนไทยและกัมพูชาโดยรัฐบาลทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็อยู่ระหว่างการทำ
ใช่ ครับ
MOU ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความร่วมมือด้านดิจิทัลระหว่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเอง
ครับ และทั้งหมดที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยก็ได้บูรณาการในทุกภาคส่วนนะครับในการปราบปรามแล้วก็จับกุมเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ตรงนี้เนี่ยสามารถจะจับกุมผู้กระทำผิดได้นะครับ
ครับ โอ
5,517 ค้ดีผู้ต้องหา 6,348 คนนะครับ
ครับ ครับ
และจับกุมผู้ที่เปิดบัญชีธนาคารแล้วไปใช้ในการกระทำผิดทางออนไลน์หรือว่าเรียกว่าเปิดบัญชีม้าอันนี้จับกุมได้นะครับ344
บัญชีม้า
บัญชีและประเด็นคือ300
ครับ
กว่าบัญชีตรงนี้เชื่อไหมครับมูลค่าความเสียหาย869 ล้านบาท
ครับ โอ้โห
ซึ่งตรงนี้เนี่ยความเสียหายอันดับหนึ่งนะครับมาจากการหลอกลวงด้านการเงินทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมูลค่าความเสียหายเนี่ย693
ครับ
ล้านบาทครับ
ครับ
และอันดับ2ที่มีการปราบปรามไปนะครับคือการพนันออนไลน์มูลค่าความเสียหาย154 ล้านบาทครับทั้งหมดนี้นะครับคือในช่วงของ3เดือนแรกเท่านั้น
ครับ
นะครับแล้วก็มีการสั่งปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ742 URL นะครับ
ซึ่งถ้าประชาชนพบเห็นเบาะแสเหล่านี้นะครับเบาะแสในการกระทำผิดกฎหมายสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ด้วยนะพี่พีทางเว็บไซต์
ครับ ครับ
www.thaipoliceonline.com นะครับผมเข้าได้ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งสมาร์ทโฟนก็เข้าได้หมดเลยหรือว่าจะโทรศัพท์ไปที่หมายเลข1441หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์0818663000ได้ตลอด24ชั่วโมงครับ
ถูกต้อง ทั้งสองเบอร์นะครับได้
ครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก.